สวัสดีครับ วันนี้ร้านชมพูอินเทอร์เน็ตนะครับ นำเสนอโน้ตบุ๊กนะครับของ HP นะครับ ตัวนี้บางๆนะครับ มาใหม่นะครับ ซื้อแบตใหม่ใส่ให้ SSD ใหม่รับประกัน 3 ปีนะครับ เปิดเข้า Windows แป๊บเดียวนะครับ ใหม่ๆนะครับ สเปคนะครับ SSD 120 กิกเร็วนะครับ เปิดเข้าเร็ว ram 8 กิกครับผม ตัวนี้ ram 8 กิกนะครับ ram 8 กิกนะครับ CPU i5 Gen 5 นะครับ i5 Gen 5 กล่องก็ไม่ค่อยจะชัดนะครับ ram 8 กิกนะครับ สวยๆนะครับ ตำหนินิดนิดนึงครับ มีรอยแตกตอนนี้ แต่ ซ่อมแซมให้แล้วนะครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับ ที่อื่นก็ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ แบตซื้อใหม่ SSD ใหม่รับประกัน 3 ปีของแอดไว้นะครับ เคลมได้ทั่วไทย นะครับ ถ้าสนใจก็มาดูที่ร้านชมพูอินเทอร์เน็ตนะครับ อยู่หน้าวัดสวนโมก ปากน้ำเพชรบูรณ์นี้เองครับผม ราคา ไม่แพงครับผมมาดูกันได้ ครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ